สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์สำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะสำหรับชาวราศีกุมภ์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เนาะ อ่ะมาดูกันเนาะจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะสำหรับชาวราศีกุมภ์โอ้เปิดมาก็เหนื่อยเลยนะ เปิดมาก็เหนื่อยเลยนะ ช่วงนี้อาจจะวุ่นวายนะ อาจจะมีเรื่องที่ต้องทำเยอะนะคะ ความรับผิดชอบก็เยอะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะลองค่อนข้างลำบากนะสำหรับบางท่านนะคะ เรื่องการเงิน เรื่องการเงินมาแล้วนะ เรื่องการเงิน บางทีแสดงว่าคุณอาจจะต้องมีรายจ่ายที่มันไม่ได้เป็นไปตามแผนนะ หรืออาจจะต้องมีรายจ่ายที่มันเอ็กซ์ตร้ามากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะลำบากนิดนึงเนี่ย ได้ ได้เขาเรียกอะไรนะ ราย รายรับเนี่ยมันน้อยกว่า รายจ่ายนะ ก็ค่อนข้างที่จะกลุ้มใจ พอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะต้องแบบ เขาเรียกอะไรกู้หนี้ยืมสินนะอืมนะในช่วงนี้อาจจะต้อง สำหรับบางท่านก็พยายามหาแหล่งเงินกู้นะ เป็นกู้นอกระบบก็ได้นะ ดูดูดูแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังนะบางทีคือเราอาจจะต้องพยายามที่จะ manage นะเรื่องค่าใช้จ่ายตัวเองให้ให้มากขึ้นต้องพยายามที่จะวางแผนการใช้จ่ายให้ดีขึ้นกว่าเดิม ให้รัดกุมมากกว่าเดิมนะคะ เรื่องบางเรื่องบางครั้งนี่คือแบบ เอ่ออยู่ให้ติดบ้านก็ได้นะใช้คำนี้ <laughs> นะอยู่ให้ติดบ้านสักนิดนึงนะไม่ต้องไปสังสรรค์มาก ไม่ต้องไปอะไรกับใครมากใครชวนไปไหนก็ไม่ต้องไปอะไรเงี้ยไปตามโอกาสเนี่ย เขาชวนไปไหนก็ไปตามโอกาสสำคัญสำคัญอะไรเงี้ยแบบนี้จะดีกว่านะคะ คือพยายามเซฟเงินเอาไว้นะคะไพ่ที่กับการเงินขึ้นขึ้นมาก็ไม่ค่อยดีนะนะหกเจ็ดแล้วมีไพ่เพจอีกนะคะ ก็เงินน้อยในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะคะบางที คือไอ้คำว่าเงินน้อยเนี่ยมันมันมันไม่ได้แปลว่าได้เงินเดือนน้อยนะ คุณไม่ได้เงินไม่ใช่คนที่ได้เงินเดือนน้อยหรอกนะคะ แต่มันหมายถึงว่า <laughs> ใช้จ่ายเกินตัว ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ บางทีคือเราอาจจะ เขาเรียกอะไรใช้จ่ายเพื่อตัวเองอ่ะ บางคนรักสวยรักงามชอบแต่งตัวชอบแฟชั่นอะไรเงี้ยนะ เสื้อผ้าหน้าผมกระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ยรองทงรองเท้าอะไรเงี้ยนะ มันต้องแมทชิ่งมันต้องเข้าชุดอะไรพวกนี้นะคะ บางทีมันเป็นค่าใช้จ่ายที่แบบ มันเป็นค่าใช้จ่ายที่ใช้เพื่อความสุข อ่าในกว่านะ เพื่อความสุขเพื่อเสริมบุคลิกภาพนะคะสำหรับบางท่านนี่อาจจะแบบเกี่ยวข้องอาจจะเรื่องของเอ่อเป็นบางคนอาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานด้วยก็ได้ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้ เข้ามาฟอร์สว่าต้องต้องทำอะไรอย่างเงี้ยนะต้องดูดีสักนิดนึง บางคนอาจจะเป็นหัวหน้าอย่าทำตัวเก่า <laughs> ทำตัวแย่ๆก็ไม่ดีอีกนะแต่งตัวไม่ดีก็ไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็บางคนก็ต้องอย่างที่บอก แหมถูกเชิญเป็นงานนั้นงานนี้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีเวลาที่เรา คือเขาก็ไม่รู้หรอกนะว่าเรา คือเวลาที่เราเป็นหัวหน้าคนเป็นผู้จัดการเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็ไม่รู้หรอกว่า เรามีตังค์ไม่มีตังค์อ่ะเพราะส่วนใหญ่เขาจะ default ตีไปก่อนไปเลยว่าต้องมีตังค์เงินเดือนเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่เขาก็ใครมันจะไปรู้ว่าเราต้องใช้อะไรมั่งต่อเดือนต่อเดือนทุกเดือนใช่ไหม บางทีค่าใช้จ่ายเราก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนก็ชวนไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ระมัดระวังช่วงนี้แล้วกันนะคือพยายาม พยายามที่แบบวางแผนการเงินให้ดีนะคะบางทีก็ บางบางเรื่องบางอย่างมันไม่จำเป็นอะไรก็ตัดตัดตัดไปก็ได้นะคะ นะอยู่ก็เย่าเฝ้ากระเรือนนะอยู่บ้านอยู่บ้าน <laughs> อยู่บ้านบ้างอะไรเงี้ยดูแลบ้านอยู่บ้านอยู่บ้านก็มีความสุขได้นะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเหมือนกับพยายามใช้ resource ที่เรามีนะคะเพื่อที่จะแบบเออ save cost ในช่วงแบบเพราะคุณอย่าลืมว่าเวลาคุณก้าวออกจากบ้านไปเมื่อไหร่นี่คือแบบ เงินทั้งนั้นนะเออต้องใช้เงินทั้งนั้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้ข้าวของราคาแพงเนาะเออออกจากบ้าน อย่าใช้คำว่าหลักร้อยเลยเป็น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 พันอะใช้ง่ายนะเป็นพันโดยเฉพาะถ้าเกิดว่า อยู่ในตัวเมืองอะไรเงี้ยนะคะ ไปที่ไหนแต่ละทีเงินทั้งนั้นนะคะก็เอาไปว่าช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย นะคะเรื่องการใช้จ่ายแล้วก็เรื่องการ ท่องเที่ยวการ สังสรรค์การช้อปปิ้งอะไรเงี้ยการแต่งตัวอะไรเงี้ย fashionista อะไรเงี้ยนะคะให้มัน เป็นไปตามโอกาสและเวลาวาระที่จำเป็นจะดีกว่าเนาะอ่ะทีนี้ในส่วนของเรื่องการทำงานนะในช่วงนี้นะอย่างบอกมันขึ้นมาสิบไม้เท้าแปลว่าคุณมีหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะเยอะนะรับผิดชอบเยอะเนี่ยมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นตำแหน่งด้วยนะอาจจะได้ตำแหน่งเป็นหัวหน้างาน อ่าเข้าตากรรมการลักษณะนั้นคืออาจจะมี progress ที่ดีเรื่องการทำงานนะคะเป็นคนที่ฉลาดเรื่องการวางแผนแล้วก็สามารถที่จะจัดการทุกอย่างให้เป็นไปตามแผนงานที่กำหนดไว้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีเพราะฉะนั้นก็เรื่องการงานก็คือถือว่าดีเลยนะคะเข้ากับคนที่ดีด้วยนะคะเป็นคนที่ รู้ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ได้ค่อนข้างที่จะเก่งเป็นคนที่ช่างสังเกตเพราะนั้นเนี่ยคือเรื่องของการทำงานนี่คือดีนะ อ่าโดยรวมก็คือดีนะคะหน้าที่การงานก็คือไปได้ดีนะคะการทำงานดีเงินก็ดีนะเสียอย่างเดียวคือ คอสค่าใช้จ่ายมันเยอะเท่านั้นเองนะ ก็อย่างที่บอกนะคะบางทีมันมันก็แลกมา แลกมานั่นแหละกับหน้าที่การงานของเรามันพ่วงมาบางทีก็อันนี้อาจจะเป็นถึงซองกฐินก็ได้นะคุณ <laughs> นะมันมีหลายอย่างอ่ะเออคือ offer นี่ offer หลายอย่างนะ รวมไปถึงซองกฐินด้วยนะฮะอาจจะเป็นเรื่องการทำบุญเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะว่าคือให้ เรื่องการงานนี่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่หรอกเท่าที่ดูนะอาจจะอาจจะดีด้วยนะคุณได้ไพ่ The Wheel มาเป็นตัวปิดก็ อืมมันมันดีครึ่งไม่ดีครึ่งนะคือเอาอย่างนี้ว่าคือ The Wheel เนี่ยมันจะสำหรับบางท่านนะที่ทำงานหนักนะฮะมุ่งมั่นตั้งใจทำงานทุกอย่างเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเนี่ยไอ้พวกนี้มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งนะคะค่อนข้างที่จะสูง เนาะคือจะส่งเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานแทนในทางเดียวกันบางคนบอกโอ้ทำงานหนักเหนื่อยแต่ว่า มันไม่เป็นไปตามเป้าอ่ะเข้าใจปะเออไอ้ตรงเนี้ยพอมันไม่ได้เป็นไปตามเป้าบางทีสิ่งที่คุณคาดหวังมันก็จะไม่ได้ อ่ะก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะนั้นก็ต้องดูว่าตรงเนี้ยมันจังหวะชีวิตของเรามันจะไปเข้ากับด้านไหนนะมัน The Wheel ไม่ได้แปลว่าจะต้องดีทุกคนนะแต่มันแปลว่ามันพลิกชีวิตอ่ะ เออพลิกชีวิตแปลว่าอะไรแปลว่าคนที่ลำบากมันก็จะดีขึ้นนะคะแต่ถ้าคนที่ดีอยู่แล้วมันจะลำบาก <laughs> นะอันนี้เนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียของไพ่แต่ละใบเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่ามันชีวิตเรามันอยู่ตรงจุดไหนนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องของการทำงานนี่คือค่อนข้างที่จะดี เป็นไปได้ด้วยดีมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งนะคะ แผนงานทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีด้วยนะคะมีโอกาสที่จะได้แบบ เอ่ออย่างที่บอกอะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะทีนี้เนี่ยสำหรับบางท่านที่กำลังว่ามีโอกาสที่จะได้แบบโยกย้ายอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่ามีโอกาสต้องย้ายงานไหมอะไรเงี้ยนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าจริงๆไพ่ The Wheel เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงด้วยเพราะนั้นก็มีโอกาสสำหรับบางคนนะคะคือ ได้ข้อเสนอก็จริงนะคะแต่ว่าคุณอาจจะต้องย้าย อาจจะถึงย้ายไปทำอะไร บางอย่างที่เราก็คิดไม่ถึงว่าเราจะได้ย้ายนะอาจจะเป็นการย้ายแผนกก็ได้ นะคะหรืออาจจะต้องแบบเดินทางไปอีกสาขาหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ยนะคะคือเป็น offer ที่แบบ แต่ว่าตัวนี้ถามว่าเป็น offer ที่ดีหรือเปล่าก็ดีนะ อืมถ้าเป็นเรื่องของการงานนะค่อนข้างที่จะดี บางทีก็อย่างที่บอกว่าคือมันไม่ได้มีไพ่ที่แย่แต่ว่าไพ่ตัวนี้มันก็แล้วแต่โชคลาภวาสนาด้วยแล้วแต่สิ่งที่คุณทำถ้าคุณทำมาดีนะตัวนี้มันจะกลายเป็นชิ้นใหญ่ คือรางวัลมันจะเป็นรางวัลชิ้นใหญ่ไม่ใช่รางวัลชิ้นกระป๊อกกระแป้งไม่ใช่นะเนี่ยเป็นรางวัลชิ้นใหญ่นั่นแปลว่าถ้าตำแหน่งที่คุณจะได้เป็นตำแหน่งที่ ต่อให้ต้องไปทำที่อื่นหรืออะไรเงี้ยก็ตามแต่เป็นตำแหน่งค่อนข้างใหญ่ อืมนั่นแหละถึงว่าว่าเอ้ยคือดีนะเรื่องหน้าที่การงานคือดีดีงามนะคะดีมากด้วยด้วยซ้ำไปนะคะ อ่ะทีนี้มันในเรื่องของเอ่อคนที่ยังไม่มีงานดีกว่าอ่ะคนที่ยังไม่มีงานกำลังเด็กน้อยกำลังเรียนอยู่เนี่ยนะคะ ช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่ยังกำลังเดินต๊อกๆหางานเนี่ยอันนี้ก็คือลำบากใช่ไหมฮะเนี่ยสำหรับบางท่านเนี่ยลำบากเลยทำไงฉันจะหางานได้เนี่ย เนี่ยสตุ้งสตางค์ก็ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยนะพยายามจำกัดจำเขี่ยแล้วเนี่ยตอนเนี้ยตรงนี้มันจะดีตรงที่ว่าใครที่กำลังมองหางานใหม่เนี่ยมันจะมีคนที่เห็นศักยภาพมีคนที่เห็นใจคอย support คอยช่วยเหลือคุณนะคะเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะเด็กน้อยเนี่ยนะเด็กน้อยที่กำลังเรียนอยู่อะไรเงี้ยนะคะหรือต้องการทำงานพาร์ทไทม์เงี้ยนะคะมีโอกาสที่ได้งานค่อนข้างที่สูง นะคะมีคนแบบ เห็นความสามารถก็ได้นะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเหมือนกับเอ็นดูอ่ะใช้คำนี้กัน <laughs> เอ็นดูนะคะก็อาจจะเอ็นดูเรานะด้วยด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ว่า ก็มีคนหยิบยื่นน้ำใจอ่ะคอย support เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นโชคของคุณด้วยนะคะเพราะนั้นในเรื่องการงานเนี่ยถือว่าดีนะคะคือมันจะ อย่างที่บอกไงกลับให้ร้ายกลายเป็นดี นะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นเนาะทีนี้เรื่องเรื่องการเงินก็บอกไปแล้วนะคือเรามาระวังการใช้จ่ายก็พอแล้วนะคะก็ยังไม่ไม่ถึงขั้นแบบ คือ จะบอกว่าแย่ก็ไม่ได้ก็อย่างที่บอกไงพอเราแย่มันก็มีคนมาคอยช่วยอะนึกออกไหมเนี่ยมันก็เลยทำให้รู้ว่าราศีกุมก็ไม่ได้ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น <laughs> นะก็ล้มล้มบุญฟูกแต่ความแต่ก็ได้สัมผัสความลำบากบอกไว้ก่อนนะสัมผัสความลำบากแน่นอนนะลำบากในด้านใดด้านหนึ่งอ่ะเออเราจะได้สัมผัสกับมันแต่ ไม่เบานะก็ลำบากเยอะอยู่นะแต่ว่าก็จะมีคนมาช่วยอย่างที่บอกนะก็โชคชะตาก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะดีขึ้นด้วยนะคะนะก็จะลักษณะนั้นเพราะนั้นอ่ะเรื่องการงานถือว่าดีนะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคอยมีโอกาสได้งานใหม่ด้วยสำหรับบางท่านนะคะมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนด้วยนะมีโอกาสที่ได้แบบ ได้โชคได้โชคชิ้นใหญ่พอสมควรนะสำหรับบางท่านเนาะก็จะเป็นลักษณะนั้นอ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของเรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะคือ ลักษณะลักษณะนี้คือมันเหมือนกับว่าช่วงนี้เราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ใส่ใจตัวเองอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะมันคือมันมันสอดคล้องกันด้วยนะเนื่องจากว่าความที่ เราอาจจะมีภาระ หน้าที่นะเรื่องการงานมันจะทำให้ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้นแต่งเนื้อแต่งตัวมากขึ้นนะคะใส่ใจบุคลิกภาพตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะนะคะบางคนอาจไปเรียนแต่งตัวแต่งหน้าแต่งสวยอะบางคนก็แบบอยากสวยนะคะคือเหมือนกับว่า เรียนหรือแม้กระทั่ง การพูดอ่านี่ดีกว่านะเราอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดอยู่แล้วนะแต่ต้องไปเรียน อ่าเพราะว่าอะไรเพราะเราต้องเข้าสังคมนะคะก็จะต้องแบบไปพูดมากขึ้น present ตัวเองมากขึ้นอาจจะต้องอาจจะหมายถึงสำหรับบางท่านคืออาจจะเป็นโฆษกเป็นพิธีกรเงี้ย นึกออกไหมมันจะมันจะมีงานมากขึ้นไง อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องการแต่งตัวเรื่องอะไรพวกนี้มันก็จะเข้ามา มีบทบาทที่สำคัญอย่างที่บอกนะคะว่าบางทีไอ้เงินที่มันใช้จ่ายไปเนี่ยมันใช้จ่ายเพราะเกี่ยวเรื่องกับหน้าที่การงานของเรานั่นแหละนะคะแล้วมันก็จะส่งเสริมตัวเราเองด้วย นะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการลงทุนระยะยาวกันแล้วกันนะคะสำหรับบางท่านอาจจะยังไม่เห็นผลนะแต่มันจะเห็นผลใน ในในภายภาคหน้าไม่ใช่ตอนนี้นะอืมเหมือนคุณลงทุนไว้ก่อนไงปรับเปลี่ยนตัวเองอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็จะทำให้แบบ perform ได้ดีขึ้นนะคะความมั่นใจมากขึ้นงานมันก็จะเยอะขึ้นเงินมันก็จะตามมา อ่ะก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คือ ก็จะเห็นว่าเรื่องเรื่องของมันก็ไม่ต่างอะไรกับเรื่องของความสัมพันธ์พออะไรมันดีขึ้นนะแต่งเนื้อแต่งตัวดีขึ้นเอ่อคนก็จะสนใจมากขึ้นก็สวยไงสวยหล่อใช่ป่ะคุณสวยขึ้นหล่อขึ้นบุคลิกภาพดีขึ้นมันก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ดึงดูดนะให้คนนะเข้ามารักมาชอบ เรามากขึ้นด้วยอ่าเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคือถ้าเป็นในลักษณะนี้คือจะเห็นได้ว่า ดีทั้งในเรื่องของมันคือไพ่มันส่งเสริมทั้งหน้าที่การงานและเรื่องความสัมพันธ์เรื่องความรักด้วยนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่อย่างที่บอกว่าคนรักที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะที่แบบ เพิ่งเจอกันได้คุยกันอันนี้จะเยอะนะคือคุณคนสนใจคุณเยอะอะ บางทีอาจจะหมายถึงคนที่อายุน้อยกว่าเราด้วยนะคะคนที่เข้ามาสนใจเรานะคะ เยอะขึ้นมากขึ้นอาจจะเป็นคนที่คอยมาติดตามก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์เงี้ยก็จะมีผู้ติดตามมากขึ้น นะคะมีคนที่สนใจเราเยอะขึ้นก็เป็นลักษณะนั้นเพราะนั่นคือก็ถือว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์อย่างหนึ่งนะคือต้องเข้าใจว่าอินฟลูบางคนคือ บางทีเขาก็แบบได้ของขวัญได้อะไรนึกออกไหมเออเพราะนั้นมันก็ถือว่าเป็นข้อดีอะ <laughs> เป็นความสัมพันธ์ในอีกรูปแบบหนึ่งนึกออกไหมคะแต่มันถามว่ามันจริงจังหรือเปล่าคือคุณมีไพ่หนึ่งถ้วยเพราะฉะนั้นมันมีโอกาส ที่คุณจะได้เจอ รักแรกพบ อ่ารักแรกพบ ใช้คำว่า เอ่อประทับใจดีกว่าอ่ามีความประทับใจแต่ว่าก็รู้แหละว่ามันก็ เป็นความรู้สึกดีดีดีกว่าความรู้สึกดีๆแต่อย่างที่บอกว่าความรู้สึกดีมันเกิดขึ้นมาจากรูปร่างหน้าตา เอ่อ first impression ไงก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นคือใครที่กำลังโอ้ยอยากจะมีแฟนอยากมีคนแปลว่าคุณต้องปรับตัวเองเปลี่ยนลุคตัวเองนะคะให้ตัวเองแบบดูดีขึ้นกว่าเดิมนะคะดูดีขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นคำว่าดูดีไม่ได้ว่าคุณต้องไปสรรหาเสื้อผ้าแพงๆเอาแบรนด์เนมมาถือไม่ใช่นะอันนั้นผิดทางไม่ใช่นะการปรับปรุงบุคลิกภาพตัวเองนี่สำคัญมากสิ่งที่สำคัญคือมันจะมันจะ ชาย <laughs> นึกว่าการที่คุณจะเปล่งประกายนี่มันมีได้หลายสาเหตุนะคะมันไม่ในนี้ไม่ได้แปลว่าคุณต้องไปศัลยกรรมต้องไปเสียเงินมากมายไม่ต้องขนาดนั้นนะคะบางคนบอกเบ้าหน้าไม่ดีอย่างเงี้ยก็ไปโมหน้าไหมอันนี้ก็มีโอกาสนะสำหรับบางคนนะเนี่ยเพราะนี่มันมีค่าใช้จ่าย นะคะบางคนไปโมหน้าไปอะไรเงี้ยเพราะอยากอยากดูสวยขึ้นอยากดูมีเสน่ห์อย่างเงี้ยมีโอกาสเกิดขึ้นนะสำหรับบางคนหรือบางคนที่กำลังคิดแล้วเก็บเงินแล้วนะคิดคิดก็จริงแต่ว่ามีความคิดแล้วเก็บเงินแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าบางทีมันอาจจะ มันก็เป็นความรู้สึกลึกๆเนาะเอาจริงนะทั้งผู้หญิงผู้ชายอ่ะอยากสวยอยากหล่อทุกคนมีหมดนะคะไม่มีใครอยากขี้เหร่หรอก <laughs> ใช่ไหมอยากสวยอยากหล่อทุกคนเพราะฉะนั้นคือ สำหรับบางท่านก็คือก็เนี่ยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่อย่างที่บอกนะคะว่าท้ายสุดเบ้าหน้าดั้งเดิมมันก็คือดั้งเดิมนะศัลยกรรมก็อีกส่วนหนึ่งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ <laughs> ยังไม่คาดหวังอะไรมากมายกับมันนะคะบางทีคือ มันเคยมีข่าวอะไรประเภทไม่ออกไหมที่ไปศัลยกรรมซะสวยเลยแบบลูกออกมานี่หน้าตาอีกเรื่องนึง <laughs> ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นแต่เอาเป็นว่าคือเราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรขนาดนั้นแต่เป็นว่า มันเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนก็แล้วกันนะคะเปลี่ยนสิ่งที่สำคัญคือว่ามันทำให้เรารู้สึกดีรู้สึกมีความสุขกับตัวเองอ่าแล้วก็รู้สึกมีความมั่นใจคือสิ่งที่สำคัญอันนี้คือสำคัญกับทุกคนเลยนะคะการที่คนเราเนี่ยรู้สึกดีกับตัวเองรู้สึกมีความมั่นใจเนี่ยมันจะทำให้คุณทำอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณทำได้ มันเหมือนเป็น power อ่ะ เอ่อทำให้รู้สึกรู้สึกมี power ในตัวเองนะคะซึ่งมันก็จะส่งผลดีในทุกด้านให้กับชีวิตของคุณเรื่องของความรักมันก็จะดีด้วยนะคะอย่างที่บอกมันคือการเปล่งประกายไงมันคือเสน่ห์ไงที่ทำให้ใครแบบโอ้อยากจะรู้จักอยากพูดคุยอยากมีคนชอบอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะมันจะเป็นลักษณะของการเริ่มต้น ความรู้สึกดีๆมันเริ่มจากคุณรักตัวเองก่อน นะคะ รักตัวเองก่อนพอคุณรักตัวเองปุ๊บคนรอบข้าง เขาจะเห็นตรงนี้แล้วก็จะทำให้มีคนมาอ่ามารุมมาตุ้มเรามากขึ้นนั่นเองมันก็เป็นการเปิดโอกาส นะคะที่จะทำให้คนได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนที่ใช่สำหรับตัวเรานะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะถ้า The Wheel อย่างที่บอก Wheel มามันดีอ่ะแปลว่ามันจะพลิกชีวิตคุณอ่ะ อืมแล้วพลิกชีวิตนี่คือพลิก เยอะ แปลว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นะคะสำหรับบางท่านนะอ่าบางคนนี่คือนิดๆหน่อยๆเล็กๆบางคนนี่คือแบบแค่คุณรู้สึกดีรู้สึก รักตัวเองอ่ะชีวิตคุณก็เปลี่ยนละเพราะอะไรเพราะว่าอะไรเพราะทัศนคติคุณเปลี่ยนไงนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าสำหรับใครบางคนที่มีความรู้สึกแบบ เคยแบบ ผิดหวังอกหักรักคุด เคยรู้สึกว่าตัวเองแบบ ทำอะไรก็ไม่เคยดีเนี่ยเคยรู้สึกไอ้คำว่ายากลำบากเนี่ยมันมันตีความได้เยอะมากไอ้สิบไม้เท้าเนี่ยยากลำบากหลายอย่างบางคนแบบไม่มีเงินจนไม่มีงานใช่ไหมคะบางคน ไม่มีใครรักใครๆก็ไม่รักอย่างเงี้ย มันก็เป็นความลำบากอย่างนึงของชีวิตเหมือนกันถูกไหมคะเนี่ยใครๆก็ไม่รักฉัน นะคะใครๆก็ไม่รักก็ช่างเขาอะเรารักตัวเองเป็นได้เป็นได้ <laughs> อย่างที่บอกเนี่ยมันเป็น passion อย่างหนึ่งนะที่มันรู้สึกว่าฉันอยากที่จะแบบอยากที่จะรักตัวเองอะฉันอยากจะทำให้ตัวเอง สวยอะดูดีอะไรเงี้ยมันเป็น passion อย่างหนึ่งนะแล้วเป็นความตั้งใจมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยคุณมุ่งมั่นตั้งใจคุณวางแผนคุณเก็บเงินนะคะมันก็เลยรู้สึกว่านี่คือแบบ มันค่อนข้างจะโฟกัสเป็นเรื่องของการ เอ่อ serve need ตัวเองมากขึ้นนะคะเอ่อนะคะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นแหละนะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรักตัวเองเนี่ยนะเดี๋ยวชีวิตคุณจะดีขึ้น เชื่อไหมเพราะอะไรเพราะมันทำให้เราไม่จมปลัก อยู่กับอะไรที่มันเดิมๆยึดติดอยู่กับอะไรที่มันเดิมๆเรากำลังพยายามที่เปลี่ยนแปลงตัวเอง นะคะชีวิตเราจะเปลี่ยนสิ่งที่สำคัญคือเราต้องเริ่มที่ ตัวเราเองด้วย นะคะเริ่มที่ตัวคุณเองแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นใครที่อกหักรักคุดเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองนะแล้วแล้วเดี๋ยวมันจะมีเข้ามา เนาะก็อย่างที่บอกแหละคนเรามันก็คนเราอาจจะไม่ได้ดูแค่รูปร่างหน้าตา จริงค่ะแต่ว่า รูปร่างหน้าตามันเป็นใบเบิกทางที่ทำให้มีใครหลายคนอยากจะเข้ามา <laughs> รู้จักกับเรานะอันนี้ก็สำคัญนะมัน มันก้ำกึ่งกันนะอ่ะพูดตรงนะคะแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยคือถ้ารูปร่างหน้าตาดีมันนิสัยสันดานไม่ดีมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกถ้าดูวิวมันเป็นตัวคุมไงถ้าคุณเป็นคนที่ดีอยู่แล้วนะคะเพียงแค่ปรับตัวเองนิดเดียวอะ แล้วตัวอย่างจะดีขึ้นนะคะอ่ะก็จะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่านะถ้าเกิดว่าใครกำลังที่ยังกำลังโสดมีโอกาสที่จะเจอรักแท้ด้วยนะใครที่มีแฟนอยู่แล้วในช่วงนี้นะคะ คุณต้องใส่ใจ นะคะใส่ใจกับคู่ของตัวเองให้มากขึ้น นะคะใส่ใจแปลว่าอะไรคำว่าใส่ใจมีหลายอย่างนะบางคนแบบโอ้โหพอมีแฟนแล้วปล่อยเนื้อปล่อยตัว <laughs> ใช่ไหมโอ้ยยังไงเขาก็รักฉันอันนั้นมันไม่ใช่นะคุณเข้าใจผิดนะคะบางครั้งเนี่ยเขาก็อยากให้เราเป็นเหมือนเดิมเหมือนกับสมัยที่เคยเจอกันเข้าใจปะเหมือนเจอกันครั้งแรกอะอยากให้เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นบางทีคืออย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้มันมากนะก็ดูแลตัวเองสักนิดนึงนะคะเออจะได้ให้ความรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเรายังคงดูดีเหมือนเดิมอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เรื่องของความรักมันก็ไม่มีไปไหนคนอื่นก็เข้ามาสอดแทรก ในความสัมพันธ์คุณไม่ได้ทำไมถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่านี่มันมีตัวนี้มันมานะไพ่ไฮพริสมันไม่ค่อยดีแปลว่าผู้หญิงคนอื่นแปลว่าบุคคลอื่นนะคะเข้ามาสอดแทรกนะคะเข้ามาสอดแทรกแล้วตรงนี้มันอาจจะเป็นจุดหนึ่งคือแน่นอนว่าคนของเราเขาอาจจะยังคือไม่อาจจะเป็นถึงตัวเราด้วยก็ได้นะจริงๆเนี่ยคืออาจจะมีคนอื่นเวลาคนอื่นเข้ามาในความความสัมพันธ์คือมันเป็นไปได้ทั้งสองฝ่ายอาจจะเป็นถึงมามาทางฝั่งเราหรืออาจจะมาจาก แฟนเราก็ได้ นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นคือมันมีคนอื่นเข้ามาแน่ๆแหละอ่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือบางทีเราอาจจะต้องจับตาดูอาจจะต้องดูว่ามันมีความสัมพันธ์มันไปถึงขั้นไหนแล้วอะไรเงี้ยนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่สำคัญคือมันอยู่ที่ตัวเราด้วยว่าเรานะ คนที่เข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาด้วยเจตนาอะไรบางทีมันอาจจะยังไม่ชัดเจนอ่าอาจจะยังไม่ชัดเจนเพราะว่าอาจจะมาด้วยเรื่องของนู่นนี่นั่นอาจจะต้องเข้ามาติดต่อนู่นนี่นั่นประสานงานอะไรเงี้ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งตื่นตูมนะแต่อย่างน้อยๆเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเราเองเนี่ยพยายามที่จะแบบ ต้องใช้เสน่ห์ของตัวเองอะด้วยนะคะแบบนั้นนะมันจะทำให้ความสัมพันธ์มันยังคงอยู่ ต่อไปนะโดยที่แบบคนอื่นเข้ามาก็ไม่มีก็เรียกอะไรไม่ไม่มีประโยชน์ไม่มีไม่มีผลอะไร อ่าก็จะเป็นลักษณะเพราะนั่นคือใครที่มีแฟนอยู่แล้วแค่ดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองให้มากๆแล้วก็ใส่ใจคู่รักตัวเองนะคะคนอื่นเข้ามาก็จริงแต่ว่ามันจะไม่มีประโยชน์อะไร นะไม่สามารถที่จะทำลายความสัมพันธ์คุณได้นะก็อยู่ลักษณะนั้นสำหรับชาวราศีกุมนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกุมทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ